สวัสดีค่ะทุกๆคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้สาวซ่าพามากินยำทะเล เช้าเที่ยงเย็นมื้อเดียวจบค่ะ มาค่ะแซ่บน้ำกันจ้า มีปอเปี๊ยะ มี
เผือกมัน
นมโคก เผือกมันกับแก้มจ้า
กินครบจบในมื้อเดียว
ติดใจปอเปียะจ้า มื้อนี้น่าโซมแน่เด้อจ้า ปวดหัวหลายมื้อจ้า ปวดหัวติดกัน4-5 มื้อแล้วจ้า
เทได้ เหมือนเราฟังคำสั่งยังไงก็ไม่รู้
พี่สาวให้หยุดงานทุกวัน
เสียอย่างอื่นเยอะ อย่างผู้ชายก็สูบบุหรี่ใช่ไหมล่ะ กินเหล้า
เขาต้องกินทุกวันนะ กลับมาห้อง
นี่ พูดถึงอยากให้ขวัญเห็นตอน คนแฟนคนเก่าเขาที่เลิกไปน่ะเขาดูดีมากเลย แบบ
เขาว่าอยู่
เขาทำงานการบินไทยอะเนาะ
เขาเล่าให้ฟัง
ดูดีมาก แล้วอยู่ๆก็ไม่ให้เขามา แต่คนนี้อยู่นาน การบินไทยนะ อยู่นาน
เขาไม่มีเวลาไปหาใครหรอก เขาต้องหาทางเน็ต ฝรั่งก็หลอกไปแล้วนะ
อาหารเสริมกัน
ชิมดู ขนมครกจ้ะ ใส่ข้าวโพด
เวลาซื้อข้าวพวกเนี้ย มันเผือกเขาต้มเอาเขาไม่ได้นึ่งนะ มันจะ น้ำมันจะเยอะ ถ้าอย่างเราทำเองเรานึ่ง มันรีดน้ำออกไป แต่อันนี้เขาต้ม
ใช่
ไม่น่ากิน ไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ ที่ซื้อนี่เพราะว่ามันมีแห้วด้วย <laughs> อยากกินแห้ว
ไม่ได้กินนานแล้วนะ
อืม
แห้วอ่ะ
อืม
พริกหนูตายยากอะ
อืม
มาแล้วอ่ะ พอหนูลงมาก็ลงตาม พอหนูกลับมาก็กลับตาม
อืม
อยู่ได้ไงหนูไม่อยู่หรอก เวลา เขา เถียงตอบก็ ขึ้นเสียง
ใครขึ้นผู้หญิงผู้ชาย ไป พูดถึงว่าไปทำงานก็นะ
อยากได้ผัวต่างเมืองก็ต้องไปหาเขา
อืม ถ้าจะได้ก็อยู่บ้านเราก็ได้นะ
ใช่ แต่
โอกาสมันน้อย
เขา ไปทำงานด้วย อิ่มมากแล้วค่ะวันนี้ 3 เวลา พอแล้ว ไม่กินอีกแล้วนะคะ วันนี้ ส่งมาให้ทุกๆคนนะจ๊ะ ถ้า สู้ไหว น้องฝันก็ จะสู้นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ